สวัสดีครับ ผมแก๊ป iSteam นะครับ Your Car We Care นะครับ วันนี้ก็มาดูงานกัน วันนี้ BMW เต็มร้านเลย
มาทำอะไรกันบ้างคะวันนี้
นะ ก็แต่เดี๋ยวเริ่มต้นที่คัน Porsche ก่อน คันนี้เนี่ยมา recheck หนึ่งเดือนนะ เป็นของพี่มานัทนะ เออเป็นการตั้งแต่เดือนก่อน
อันนี้
คันนี้หุ้มฟิล์มใสไป
อันนี้ทำอะไร เงามาก
อ่า แล้วก็จริงๆ
ทำไมมันเงาขนาดนี้คะ
เรามีนำเสนอไอ้ตัวฟิล์มกันรอยแล้วก็กันร้อนที่หลังคาไปนะ แต่ว่าลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวขอลองดูก่อน
อ๋อ
เออ ก็ไม่เป็นไร ก็อย่างนี้คือสุดท้ายแล้วครับผมไม่ไม่เป็นคนไม่ hard sell อยู่แล้ว
อืม
ก็ถ้าเกิดลูกค้าคิดว่าขับรถแล้ว โอเค ไม่ร้อนก็ไม่ต้องติด แต่ผมว่ามันก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันจะดูฟ้าๆนะครับอ่ะ
เขาเรียกว่าเป็นการแนะนำ
เป็นการแนะนำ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 อ่ะมาดูมาดูคันอื่นกัน
อันนี้มาลองอ่ะไปไป
ไปไล่จากนู้นดีกว่า อ่ะ
ลองไปเรื่อย
ก็อย่างคันนี้นะ มาลอกฟิล์มนะ เอ่อรถสีขาวผมบอกเสมอนะว่าหุ้มฟิล์มใสเนี่ยดีมากนะ มันช่วยกันเหลืองนะ จะเห็นได้ว่ารถขาวมากนะ เหมือนรถใหม่เลย เหมือนรถใหม่เลย
บีมคือคันเนี้ย
เต็มร้านไปหมดนะ แล้วก็มีเวลไฟนะ เวลไฟอันนี้คันนี้ก็ลูกค้าเก่านะ ติดกับเรามาแบบสี่ห้าคันแล้ว เฮ้ย เฮ้ยฮัลโหล หยุดขัดแป๊บนึงดิ ตัวเล็ก ตัวเล็กหยุดขัดแป๊บนึง
พี่พี่
คันนี้ก็มา recheck นะ
ไม่ recheck อย่างเดียวใช่ป่ะ
คันนี้มา recheck เออ แล้วก็
ทำอะไรไปแล้วคะวันนี้
คันนี้หุ้มฟิล์มใสไป
อันนี้
หุ้มฟิล์มใสไปแล้ว แต่ว่าเนี่ยผมคิดว่าฝากระโปรงเนี่ยน่าจะต้องเปลี่ยนแล้ว ผมบอกลูกค้าเสมอนะว่ารถส่วนใหญ่
ฝากระโปรงเป็นไรเขาขุ่นมาเหรอ
เอ่อมีขูดมาด้วยแล้วก็มันสีมันเริ่ม
อ๋อ
มันเริ่ม
ขุ่นขุ่น
เริ่มขุ่นๆ คือชิ้นฝากระโปรงเนี่ยเป็นชิ้นที่แบบอาจจะขุ่นเร็วที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยชิ้นนี้ผมอาจจะเปลี่ยนให้เลย
อืม
นะ แล้วก็มาคันนี้ คันนี้เอ่อซีรีส์ห้านะ ก็คันนี้ตอนแรกคุยมาจะมาติดแค่ภายใน คุยไปคุยมาก็เคลือบกราฟีนไปด้วยเลย
อืม
นะ แล้วก็
คันนี้สีขาวขาวมากเลยอ่ะ
คันนี้สีขาวแล้วก็คันนู้น
หนึ่งคันสองคัน
คันนู้นซีรีส์ห้า
สามคันนี้ทำอะไรคะ
คันนี้ทำอะไรวะ คันนี้น่าจะมาติดใหม่
ติดใหม่ใช่ปะ
คันนี้มาติดใหม่ เพิ่งสไลด์มาเมื่อวาน ถ้าเกิดใคร
อ๋อใช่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 
ถ้าเกิดใครมีเฟซส่วนตัวผมจะเห็นผมเพิ่งลงรูปเมื่อวาน เมื่อวานจริงๆมันเป็นเป็นเป็นวันหยุด
แล้วใครจะมีเฟซส่วนตัวเธอล่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่คันนู้น อ๋อฟิล์มใส่ด้าน
อ๋อ คันที่สไลด์อยู่นู่น คันนี้ติดเพิ่งเข้าวันนี้ติดฟิล์มใสด้าน อ่ะ งงกันไปหมด รถเยอะจัดนะ แล้วก็คันนี้ติดไปนานแล้วนะ
อ่ะ
นี่เดี๋ยวจะกำลังจะครบรอบแล้ว
เดี๋ยวเขาจะติดใหม่
ไม่ไม่เข้าไม่เข้า
อ่ะไป ไปค่ะต่อ
แล้วก็คันนี้ของพี่ไกด์นะครับ ลูกค้า วี ไอ พี เรานะ ก็มาล้างทำความสะอาด คันนี้ติดฟิล์มไปเหมือนกัน แล้วก็คันนี้ติดตัว ที บี ยู สามปีไปนะ
เงามาก
แล้วก็ผมบอกตรงเลยนะ คันนี้ตอนติดไปตอนแรกอ่ะ เอ่อ มีปัญหาจากการ จากการผลิตนะ ฟิล์มมีปัญหา ก็เลยเรียกมาเปลี่ยนใหม่ทั้งคันเลย
เงามากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นะครับที่อื่นไม่พูดนะ มีปัญหาที่อื่นเขาไม่พูดนะ ของผมผมพูดนะ มีปัญหาผมจัดการให้ลูกค้า warranty เราครอบคลุมสองเรื่องนะครับหนึ่งปัญหาที่เกิดจากการติดตั้ง การเปิดตามมุมตามขอบฟองอากาศ พวกนี้จัดการให้หมดเลย
อืม
นะครับสองปัญหาที่เกิดจากการผลิต เช่นอยู่ดีๆฟิล์มกลายเป็นเหลืองขุ่นเหลืองไหมหรือว่าฟิล์มเนี่ยติดไปแล้ว มันดูขุ่นๆแปลกๆ มีเส้นมีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จัดการให้เหมือนกัน อ่ะ ก็คันนี้เข้ามา recheck น่าจะรอบหนึ่งเดือนมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็เนี่ยเพิ่งแก้ไปให้นะครับ แล้วก็
อันนี้สไลด์มาเมื่อวาน
คันนี้ที่สไลด์มาเมื่อวาน คันนี้ตัวห้าปีนะครับ ของพี่ณภัทร ก็พี่ณภัทรเนี่ยมาคุยกับเราแป๊บเดียวนะ ยืนคุยกันแป๊บเดียวแล้วก็เอาเลยทำเลย นะครับ
บี เอ็ม ตอนนี้อยู่ในร้านเราหนึ่งสองสามสี่ห้าคัน
แล้วก็เมื่อเช้ามีส่ง เอช อาร์ วี ไปแล้วคันหนึ่งนะ แล้วก็คันนี้ของพี่เสกสรรรอส่งเหมือนกัน
อ่า
คันที่ส่งไปเมื่อกี้เนี่ยเป็นสีดำนะครับ ลูกค้าไปเจอเราที่สนามบินด้วย <laughs> แล้วก็อ่ะมาดูข้างใน
ข้างในทำอะไรบ้างคะ
ข้างในมีเทสลานะ แล้วก็ จี แอล ซี นะ
ต้องบอกก่อนนะว่าข้างในห้องเราเป็นห้องทำงานจริงๆนะซึ่งมันก็จะรกนิดนึง
ครับ ก็ คันนี้ติดตัว เจ็ด ปีนะ ก็นี่เริ่มติดอยู่นะครับกำลังติดอยู่ แล้วก็อ่ะมาดูเทสลาช่วงนี้ อี วี เยอะนะ อี วี เยอะ อี วี เยอะ อี วี ก็เยอะนะ ก็ เป็นคันนี้เป็นโมเดลสาม
ลูกค้าบอกว่าทำไมเทสลาคุณถ่ายทุกคันเลยครับ
คันนี้ อะไรนะ
คุณถ่ายวิดีโอทุกคันเลยครับ
ก็มันมาใหม่อ่ะ <laughs> ก็
เราเล่นไม่มีลูกค้าเราก็พูดเอง
ก็ก่อนหน้านี้มีโมเดล Y มานะ
สีขาว
โมเดล Y เราสีขาวหมดเลยนะที่ถ่ายมา
ใช่
แล้วก็เนี่ยมีมีเพิ่งได้ทำสีดำเป็นเทสลาคันแรกเนี่ย
อันนี้โมเดลโมโมอะไร
ก็ แต่ว่าคันนี้เนี่ยลูกค้าเคลือบ เคลือบกับที่อื่นมาแล้ว แต่ว่าอยากมาติดฟิล์มส่วนหัวที่เรานะ
อืม
ก็ ติดให้ไม่มีปัญหา
ส่วนหัวก็ครึ่งคันลูกค้าชอบงงค่ะ
เออจริงๆอ่ะผมใช้คำว่าส่วนหัว
อืม
เพราะว่าถ้าครึ่งคันเนี่ยมันหมายถึงรวมประตูด้วย
อืม
นะครับ ซึ่งจริงๆหลายๆร้านที่พูดว่าครึ่งคันเนี่ยมันก็คือแค่ส่วนหัวนี่แหละครับ
อืม
คือผมอ่ะไม่อยากให้ลูกค้าสับสน เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดเราคุยกันนะครับผมผมว่าต้องใช้คำพูดที่มันค่อนข้างชัดเจน ลูกค้าจะได้เข้าใจว่าหัวก็คือหัวนะ ไม่ใช่ครึ่งคันนะ อ่า ตอนนี้ก็ติดอยู่แล้วก็อย่างที่เคยแจ้งไปครับเทสลาเนี่ยผมว่าไอ้ตัวเนี้ยมันดูอ่อนแอมากเลยก็เราจะมีการตัดแบบพอดีไว้อะไรเงี้ย แต่มันก็จะมีข้อเสียก็คืออาจจะมีฝุ่นเข้าไปเกาะ แต่ว่าผมว่าน่าจะเกาะยากนะ เพราะนี่เราตัดพอดีมากเลย
คือรถรุ่นใหม่ๆอะค่ะอาจจะแบบอาจจะไม่ตรงเป๊ะเท่าไหร่เพราะว่ามันเพิ่งมาใหม่
ครับ แบบตรงเลย
ไม่ใช่บางบางอันบางส่วนบางส่วน
ตรงดิ ตรงตรงตรงไม่ตรงไม่ได้
เพราะว่าล่าสุดลูกค้าบอก
คืออย่างนี้ถ้ามันไม่ตรงเนี่ยก็จะมีการปรับมีการอะไรให้
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะทำแบบเผื่อไว้นิดนึง แล้วก็มา freehand อีกทีนึง
อืม
ซึ่งยังเหมือนเดิมครับ พูดหลายทุกทุกคลิปเลย ใครอยากรู้ว่า freehand น่ากลัวไม่น่ากลัวทำได้ทำไม่ได้ไปดูในคลิปเอ่อใน YouTube ผม
เบนเล่
เคนเอ่อคันเบลเล่เบนเทก้า นะครับคันนั้นจะมีการตัด freehand โชว์ให้ดูอยู่ครับก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
เธอ คันนี้มันมันโมเดลอะไรอ่ะ
โมเดลสามไง
แล้วทำไมมันดูคันเล็กกว่าคันนั้น
ก็โมเดลสามเป็นรถซีดานไงถ้าโมเดล
อ๋อ
Y มันเป็น เอส ยู วี
อ๋อโมเดล Y กับโมเดลสาม
เอ อ
ฉันเข้าใจว่าโมเดลสามทุกอันเลย
ไม่ใช่หน้าตามันเหมือนกันแต่แต่ตอนนี้มันกำลังจะออกตัวใหม่นะโมเดลสอง เออประมาณนั้นอ่ะก็ วันนี้ ประมาณนี้ครับอ่ะจะมาดูคัน Porsche หน่อยไหม
ไป
ว่าติดไปแล้วเดือนหนึ่งเป็นไงบ้าง มีตรงไหนเปิดมีตรงไหนเป็นอะไรไหมอ่ะมาดู
อ่ะ
เดินดูกันเลย เหมือนเดิมนะ การพับหลบพับอะไรเนียนกิฟนะ
ไม่มีเนาะ
ก็ วันนี้
น่าจะเรียบร้อยดี
น่าจะประมาณนี้นะครับ
ตรงนี้ค่ะ
ก็ไว้ยังไงมีอะไรอยากสอบถามก็โทรมาครับไลน์มาก็ได้นะครับทักทางเพจทางแชททางอะไรก็ทักมาเลยครับมีปัญหาด้านไหนอยากสอบถามไม่เข้าใจอะไร ส่งมาเลยครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ